สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับลุงต๋อมไปบ้านสวนไปกลับไปบ้านที่บ้านนอกเนาะแล้วลุงต๋อมไปเจอผลไม้ชนิดหนึ่งก็เลยอยากจะเอามาทำเตรียมทำไวน์ปกติเนี่ยลุงต๋อมเพิ่งหัดทำไวน์นะครับก็ผลไม้ในบ้านเราเนี่ยเนาะมันออกมาเยอะมากมาทุกฤดูกาลมีมาเรื่อยๆอันไหนที่เรามาแปรรูปได้แล้วมันเพิ่มมูลค่าเราก็ทำไว้นะครับอาจจะทำไว้ดื่ม ไว้สังสรรค์กับเพื่อนหรือไว้แจกจ่ายกับญาติมิตรก็ได้ไม่ได้ทำจำหน่ายเพื่อที่เป็นการค้าเนาะเดี๋ยวผิดกฎหมายนะครับอันนั้นไม่แนะนำ <laughs> เอาทำไว้เพื่อการเรียนรู้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ลุงต๋อมก็ทำลองกองนะครับช่วงที่เขาออกมาเยอะๆก็ทำลองกองไว้นะครับแล้วช่วงมะเม่าภูพานลุงต๋อมก็ทำมะเม่าไว้ อันนี้ต้องบอกว่าเด็ดมากนะครับสำหรับมะเม่าเนี่ยรสชาติดีมากวันนี้ลุงต๋อมไปบ้านป่าบ้านนอกไปเก็บมาลูกหว้าใหญ่มากเพื่อนๆดูขนาดนี้ นะครับ จะเทียบกับอะไรดีเทียบกับเหรียญบาท เทียบกับเหรียญบาทคือใหญ่มากใหญ่จริงๆนะครับแบบว่า ไปได้มาแล้วแบบ กินจนปาก เป็นสีลูกหว้าปากช้ำปากคล้ำนะครับเนี่ยลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย อันนี้ลุงต๋อมล้างแล้วเรียบร้อยนะครับจะไม่เอาไปต้มนะครับเดี๋ยวมันจะเสียความเป็น รสชาติของผลไม้บ้านเรา มีคนที่ทำไว้รุ่นพี่ที่ทำไว้เนี่ยที่ลุงต๋อมไปขอเรียนรู้มาด้วยเขาบอกว่า อันเนี้ยดีมากนะครับลูกหว้าเนี่ยดีมากมันได้ความที่เป็นไวน์ฝาดไวน์แดงไวน์ฝาดด้วยแล้วก็ความเป็นผลไม้ไทยเนี่ยรสชาติเข้มข้นดีมากๆลุงต๋อมก็เลยจะทำไซรัปไว้ง่ายๆเลย ชั่งดูแล้ว ลุงต๋อมล้างชั่งแล้วก็ลบน้ำหนักของถาดออกแล้วนะครับ ได้4กิโลนิดๆนะครับ ได้4กิโลนิดๆก็ตีซะว่า4กิโลนั่นแหละลุงต๋อมจะทำในถังนี้ในถัง20ลิตรนะครับถังใหญ่พลาสติกเป็นฟู้ดเกรดนะครับ20ลิตรทำเป็นไซรัปไว้ก่อน1อาทิตย์ตัวนี้นะครับล้างมาแล้วเรียบร้อย ล้างแล้ว วิธีทำไซรัปก็ทำง่ายๆนะครับเอาแค่ ลูกหว้าหรือผลไม้เราที่จะทำเนี่ยนะครับ ผสมคลุกเคล้าเข้ากับน้ำตาลทราย วันนี้ลุงต๋อมใช้อัตราส่วน ลูกหว้า4กิโลกรัมน้ำตาลทราย3กิโลกรัมแต่ถ้าเป็นผลไม้อื่นๆนะเราอาจจะใช้อัตราส่วนที่เท่ากันก็ได้นะครับเพื่อ ให้น้ำตาลได้เคลือบไว้ผลไม้ไว้ทั้งหมดไม่ให้มีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเข้าไปทำงานได้เพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำเชื่อมเต็มที่เนี่ยแบคทีเรียมันก็จะไม่ไปทำลายพวกผลไม้ของเรานะครับ ก็จะคลุกเคล้าในนี้เดี๋ยวลุงต๋อมทำเก็บไว้ก่อนสัก1สัปดาห์นะครับค่อยเอาไปเติมน้ำสะอาดอาจจะเป็นน้ำขวดก็ได้นะครับให้มันได้สัก12ลิตรเนี่ยนะครับ12ลิตรแล้วเราก็ค่อยเติมยีสต์ให้ยีสต์เขาทำงานไปสัก14วันก็ค่อยกรองเอาน้ำไวน์ที่เรา จะใช้งานเนาะ โอเคครับลงมือทำกันเลย ถังตัวนี้ลุงต๋อมล้างเรียบร้อยนะครับถ้าจะให้ดีก็คือล้างด้วยน้ำยาสตาร์แซนนะครับน้ำยาที่ทำความสะอาด สำหรับการทำไวน์หมักไวน์โดยเฉพาะอันนั้นดีมากนะครับเป็นน้ำกรดผลไม้นี่แหละ นะครับไม่มีพิษตกค้างล้างเสร็จก็ เอาง่ายๆลุงต๋อมเทลงไปเลยนะครับไปคลุกเคล้าในนี้แหละ มีหกตกหล่นไปบ้าง โต๊ะนี้สะอาดแล้วนะครับเก็บได้ <laughs> โต๊ะอาหารเช็ดเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้จากนั้นก็เอาน้ำตาลทรายนะครับลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย3 กิโลกรัม คลุกเคล้าเอาง่ายๆเลยนะครับขยำขยี้เลย ผมใช้แบบนี้แหละ ตัวเนื้อนี่ก็จะรวมกับน้ำตาลแล้วเกือบจะ <laughs> 2 ใน 3 ถังแล้วนะครับ ตอนทำเราก็แค่เติมน้ำสะอาดเนาะไม่ต้องไปต้มนะครับไม่ต้มละ ลุงต๋อมใช้การ เหมือนกับทำน้ำเชื่อมทำไซรัปนี่เป็นตัว ถนอมอาหารไปเลยนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับพอน้ำตาลเขาละลายเขาก็จะไปเคลือบ เมล็ดลูกหว้าพอดีเลย ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยวิธีการ เขย่าคนง่ายๆนี่เลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวพอน้ำตาลละลายเขาก็จะมาเคลือบกันเองทั้งหมดนะครับ เอาทำง่ายๆแบบนี้เลย แต่ถ้าในช่วง แรกๆเนี่ยแนะนำให้มา เขย่ามากลิ้งถังบ่อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าน้ำตาลไม่เคลือบไว้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดเชื้อรา นะครับอาทิตย์แรกเนี่ยอยากให้ทำแบบนี้เพื่อให้มันเคลือบละลายเข้ากันดีๆโอเคนะครับก็ ทิ้งไว้1 อาทิตย์นะกะว่าน้ำตาลมันละลายอย่างดีเป็นไซรัปเคลือบอย่างดี จากนั้นเราค่อยมาเติมน้ำแล้วก็ใส่ยีสต์ไปอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ลุงต๋อมทำไซรัปลูกหว้าไว้นะครับ5วัน มาสังเกตดูแล้วว่าบางลูกเนี่ยมันก็ยุ่ยได้แต่ว่าบางลูกเนี่ยมันยังแบบ เปลือกของลูกหว้าเนี่ยมันยังไม่แตกแล้วก็ไม่ได้แบบเหมือนกับน้ำตาลยังไม่ได้เข้าไปข้างในลุงต๋อมก็เลยต้องใช้มือขยำอีกทีนึงก็คือล้างมือให้สะอาดเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ให้แห้งแล้วก็ลงไปขยำนะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะได้ไซรัปแบบนี้ นะครับ ทีนี้ภาชนะที่เราจะหมักไวน์ก็คือลุงต๋อมใช้ถังฟู้ดเกรดแบบนี้นะครับถังใสเลยแล้วก็ล้างด้วยน้ำยาสตาร์แซนเห็นฟองๆอยู่ข้างล่างอันนี้คือ น้ำยาสตาร์แซนนะครับแต่ว่าไม่มีอันตรายนะครับมันเป็นน้ำยากรดผลไม้ ตัวขวดสตาร์แซนจะแบบนี้นะครับเล็กๆแบบนี้แหละ นะครับเดี๋ยวอัตราส่วนเขาบอกว่า100 ซีซีก็คือ1ขวดนี้นะครับ1ขวดนี้ผสมกับน้ำเปล่าได้ 18-20 ลิตรก็ผสมไว้ใช้นะครับ เอามาล้างเอามาแช่ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่เรามาทำไวน์จะได้ไม่ติดเชื้อปนเปื้อนเชื้อ แล้วอย่างอื่นมีอะไรบ้างที่จะทำไวน์นะครับลุงต๋อมใช้ยีสต์แบบนี้นะครับ ลาวินนะครับ RC 212นะครับตัวนี้จะใช้ตัวนี้ แล้วก็อาหารยีสต์นะครับ nutrient ยีสต์ nutrient ตัวนี้ จะใช้ประมาณ3ช้อนชาเล็กๆนะครับนิดเดียวเพื่อให้เป็นอาหารยีสต์เติมลงไปในนี้ หรือเพื่อนๆที่ไม่มีนะครับหายีสต์ไม่ได้เอาเป็นยีสต์ร้านขนมปังอย่างเงี้ยเราไปหาซื้อที่ร้านทำเบเกอรี่นะครับร้านขนมปังก็ได้ในตลาดนี่มีนะครับเป็นยีสต์ทั่วไปอันนี้ก็ได้ จากนั้นก็จะใช้เครื่องมือในการวัด ลุงต๋อมใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวอ่านค่าความหวานของน้ำตาลว่า เราทำสารตั้งต้นเนี่ยนะครับตัว น้ำหวานตั้งต้นเนี่ยลุงต๋อมจะใช้ความหวานประมาณ 20-22 บริกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าไม่อยากให้หวานมากก็ที่ 15 บริกเลยก็ได้หรือว่าสูงขึ้นไปถึง 25 บริกก็ได้แล้วแต่คนที่ชอบไวน์หวานหรือไวน์แบบ dry แห้งๆไม่หวานอย่างเงี้ยนะครับ แต่ลุงต๋อมจะเอาประมาณสัก 21-22 เนี่ยอันนี้พอดีพอดีมีหวานติดปลายลิ้นนิดนึง แล้วก็มีตัววัด pH นะครับวัดความเป็นกรดของ น้ำตั้งต้นนะครับอยากจะให้ยีสต์ทำงานได้ดีเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 3-4 pH 3-4 นะครับเป็นกรดนิดๆนะครับ ยังไงก็ถ้ามันไม่หวานไม่ถึงก็ใช้น้ำตาลทรายเพิ่มได้นะครับ ตอนนี้ลุงต๋อมจะเติมน้ำก่อนให้ได้สัก12 ลิตรนะครับที่เตรียมไว้กะว่าประมาณนั้นนะครับใส่ไปแล้วน้ำตาลทรายใส่ไปแล้ว3 กิโลกรัมนะครับก็เดี๋ยวจะเติมน้ำในถังนี้นะครับ ตัวฝาปิดตัวนี้จะมี airlock นะครับ เอาง่ายๆเนาะลุงต๋อมเทเลย นะครับเพราะว่าอันนี้สะอาดแล้ว เดี๋ยวมันมีฟองอยู่นิดนึงเทฟองออกก่อน ภาชนะที่จะใช้ตักให้ทำความสะอาดด้วยน้ำยาสตาร์แซนก่อนนะครับ ลุงต๋อมจะตักแล้วก็เอา เทลงไปในถังนี้เลย หอมแล้วนะครับหอมกลิ่นลูกหว้าแล้ว ลุงต๋อมใช้น้ำเปล่าแบบนี้นะครับเป็นน้ำสะอาดนี่แหละนะครับน้ำสะอาดซื้อมาก็ใช้แบบนี้เลย <laughs> ถังนี้มัน18เราจะเหลือข้างบนไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเวลายีสต์เขาทำงานมันก็จะมีฟองอากาศด้วย ประมาณนี้เดี๋ยวขอเช็คค่าความหวานก่อนนะครับว่าถึงหรือยัง ลุงต๋อมเอาหยดน้ำจาก ตัวนี้นะครับมาวัดค่าแล้วเนี่ย มันได้อยู่ที่ประมาณ25ก็ยังหวานไปหน่อย <laughs> ยังหวานไปหน่อยอันนี้ ล้างด้วยน้ำยาสตาร์แซนแล้วนะครับ ภาชนะ ลุงต๋อมว่ามันหวานไปเดี๋ยวเอาขอเพิ่มน้ำอีกสักหน่อย บางคนอาจจะชอบไวน์หวานนะครับแต่ว่าถ้ามันหวานไปลุงต๋อมก็ว่ามันทานยากมันเลี่ยนเอาเติม บางคนอาจจะใช้สูตรคำนวณเอานะครับแต่ว่าลุงต๋อมเอาแบบ นี่แหละเอาลูกทุ่งง่ายๆนี่แหละ วัดให้ได้เลยว่า เราจะเอาความหวานที่เท่าไหร่นะครับ เช็ดก่อน เอาลูกทุ่งง่ายๆเลยนะครับวัดเสร็จ ประมาณ22ลุงต๋อมว่า โดยประมาณนี้แหละได้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวเรามาปลูกยีสต์วิธีปลูกยีสต์ก็คือเอา น้ำตั้งต้นตัวนี้นะครับ มาเจือจางสักหน่อย ด้วยน้ำสะอาดแล้วเราก็ใส่ยีสต์ไป ทิ้งไว้20นาทีให้ยีสต์เขาเริ่มทำงานให้เริ่มตั้งตัวก่อนให้เขา เหมือนกับว่าปลุกเขาให้ตื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเทลงเหมือนกับการเทสด้วยว่ายีสต์ของเรายังทำงานได้อยู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัว อาหารของยีสต์ลุงต๋อมจะใช้ตัวช้อนชาเล็กๆช้อนที่ตักโยเกิร์ตนะครับประมาณ3ช้อนใส่ลงไป3ช้อน nutrient ยีสต์นะครับอาหารยีสต์ลุงต๋อมจะใส่ไป3ช้อนชาก็ประมาณตัวนี้เล็กๆนะครับ1 2 3โอเค ก็เดี๋ยวคนให้เข้ากัน ส่วนยีสต์ก็เดี๋ยวเราปลูกยีสต์ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอายีสต์มาเติมนะครับ ตอนนี้จะ ปิดฝาไว้ก่อน อันนี้คือแก้วที่จะ ปลูกยีสต์นะครับ ทดสอบยีสต์ด้วยว่ามันทำงานได้หรือเปล่าก็คือลุงต๋อมใช้น้ำหวานจากสารตั้งต้นของเรานี่แหละผสมกับน้ำเปล่าไปนะครับไม่ต้องหวานมากแล้วก็ เดี๋ยวเติมยีสต์ ลงไปในถังนี้นะครับลุงต๋อมจะใช้ยีสต์ประมาณ5กรัมก็ซองหนึ่งพอดีนะครับ มันมีหลาย ยีสต์หลายตัวด้วยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ ถ้าเราทำแล้วเราก็จดไว้แล้วกันว่าตัวไหนมันรสชาติดีให้ความหอมความ แรงของดีกรีได้ดีอย่างเงี้ยนะครับโอเคฉีก แล้วลุงต๋อมก็จะเท ยีสต์ลงใน แก้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาทำงานนะครับสัก20นาทีเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเกิดฟองขึ้นไหม อันนี้คือค่า pH นะครับที่วัดได้จาก น้ำสารตั้งต้นของเราลุงต๋อมใส่แก้วแล้วก็มาวัดได้ที่ 3.3 ก็พอดีพอดีนะครับประมาณนี้ที่เราต้องการก็คือจาก3ไปถึง4ค่า pH จะอยู่ประมาณนี้ฉะนั้นก็ไม่ต้องเติมกรดผลไม้ไม่ต้องเติมมะนาวน้ำเปรี้ยวอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องเติมมะนาวไม่ต้องเติมเลมอนก็ได้เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อันนี้คือลุงต๋อมปลูกยีสต์ได้20นาทีแล้วนะครับก็ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวจะให้ดู จะเป็นฟองแบบนี้แหละนะครับเป็นฟอง เยอะเลยก็แสดงว่ายีสต์มันใช้งานได้แล้วล่ะเดี๋ยว อันนี้คือเราปลูกยีสต์แล้วลุงต๋อมก็จะเทลงในนี้เลยนะครับ เทลงในถัง หมักเลย แล้วก็ คนๆ ให้มันเข้ากันหน่อย แล้วก็จะปิดฝานะครับเก็บไว้ในที่ร่มอุณหภูมิเย็นนะครับไม่เก็บในที่ร้อนเนาะ ตัว airlock ตัวนี้นะครับก็เติมน้ำไปด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ให้อากาศเข้าแต่เราจะให้อากาศฟองที่เกิดจากการทำงานของยีสต์เนี่ย มันออกมาข้างนอกได้นะครับเขาก็จะเกิดฟองเดี๋ยวจะคอยเก็บภาพให้เพื่อนๆดูเก็บไว้14วันนะครับก็คือ2สัปดาห์นั่นแหละเริ่มจากวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ดูอีกทีนึงถ้า ฟองอากาศตรงนี้นะครับมันไม่ทำงานแล้วไม่เกิดฟองตรง airlock แล้วก็แสดงว่ายีสต์เขากินน้ำตาลจนหมดแล้วแล้วก็เกิดแอลกอฮอล์แล้วเราค่อยไปกรองเอา น้ำไวน์ออกมานะครับปล่อยให้ตกตะกอนต่ออีกสัก5วันหรือ1สัปดาห์นะครับก็ค่อยเอามาดื่มอันนี้เป็นภาพหลังจาก1คืนนะครับ1วันผ่านไป ก็จะเห็นว่ายีสต์ทำงานแล้วเกิดฟองขึ้นข้างบนนะครับ นี่เอาไปไกลๆได้ชมแบบนี้ ที่ขาวๆนี่คือฟองจากยีสต์นะครับ ข้างล่างก็จะมีเป็นแบบเห็นฟองก๊าซเกิดขึ้นอยู่ เห็นฟองก๊าซวิ่งนะครับวิ่งขึ้นข้างบนอยู่ อันนี้ก็คือยีสต์เขาเริ่มทำงานกินน้ำตาลแล้วก็จะแปลงน้ำตาลไปเป็นแอลกอฮอล์ให้เรา อันนี้วันที่1นะครับก็ รอไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เก็บไว้ในห้องมืดแต่ว่าตอนนี้เอามาโชว์ให้เห็นก่อนว่าถ้าเจอแสงเขาก็จะสีสวยแบบนี้แหละนะครับ ยีสต์กำลังทำงาน airlock อยู่ข้างบนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราหมัก ไวน์ลูกหว้าได้14-15 วันวันนี้วันที่15แล้วลุงต๋อมก็จะมาดู airlock ตรงนี้นะครับฟองอากาศก็จะไม่เกิดแล้วแล้วก็มาดูที่ตรง ลูกหว้า นะครับที่เป็นเมล็ดลูกหว้าเขาก็จะลอยอยู่ข้างบนนะครับตรงกลางๆนี่ก็จะเป็นน้ำไวน์ใสๆก็ไม่ใสมากมันมีขุ่นอยู่เพราะว่าขยับมันเมื่อกี้นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นส่วนที่ตกตะกอนไปทีนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้ผ้าขาวบางในการกรองแยก กากและน้ำออกมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทิ้งให้ตกตะกอนเยอะๆน้ำไวน์จะได้สีออกมาสวยนะครับจะได้ใสไม่ขุ่นแบบนี้เนาะ แต่ตรงนี้ไม่เกิดฟองก๊าซตรงนี้เหมือนกับวันแรกๆที่เขาทำการหมักแล้วนะครับ วันที่เราหมักไวน์แรกๆแล้ว ดูสีสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดฝาออกแล้วก็มากรองไวน์นะครับ ดมกลิ่นแล้วหอมมากหอมกลิ่นลูกหว้ามากแรงด้วยนะครับ มีกลิ่นแอลกอฮอล์ขึ้นมาด้วยนี่ อันนี้คือตัวลูกหว้าที่อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะ กรองเขาออกจากน้ำ จะแยกกากและน้ำออกมานะครับ เอาละครับเมื่อหมักไวน์ลูกหว้าได้ครบ15วันประมาณ2สัปดาห์นะครับ 14-15 วัน ก็ เขาหยุดการทำปฏิกิริยาการหมักแล้วนะครับไม่เกิดฟองก๊าซขึ้นบนตรง airlock แล้วแล้วก็ไม่เจอฟองอากาศตรงแถวแถวลูกหว้าแล้วนะครับลูกหว้าตัวที่เป็นเม็ดเนี่ยก็จะลอยอยู่ข้างบนตะกอนบางส่วนที่เป็นเนื้อก็จะตกอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้พร้อมที่จะกรองแล้วลุงต๋อมจะใช้ผ้าขาวบางกับกรวยนะครับต่อกับขวดน้ำพลาสติก แบบสะอาดแบบนี้นะครับก็คือขวดใหม่ๆที่ซื้อมาจากห้างสะดวกซื้อนี่แหละ เทน้ำออกแล้วนะครับก็จะใช้ขวดนี้ส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างก็ถ้า จะให้ดีก็ควรที่จะ ลวกหรือนึ่งด้วยน้ำร้อนหรือ ที่ลุงต๋อมสะดวกสุดก็คือใช้น้ำยาสตาร์แซนนะครับในการล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลยแล้วก็จะตักนะครับตักน้ำขึ้นมากรองอุปกรณ์พวกนี้นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ป้องกันไวน์เราติดเชื้อนะครับ ลองดูนะครับสีที่ได้จะเป็นยังไง แต่ดมดูแล้วหอมมาก <laughs> ผ้าขาวบาง2ชั้นนะครับ กรองแบบนี้สีออกมาสวยทีเดียว อันเนี้ยมันอาจจะยังไม่แบบใส ใสสุดๆ แต่ถ้าเราปล่อยไว้สักระยะ 3-6 เดือนนะครับบ่มให้ได้ที่เนี่ยเขาก็จะใสแล้วก็สวยมาก ก็จะกรองไปเรื่อยๆนะครับ พวกกากนี่ก็จะเอาทิ้งนะครับหรือจะไปทำปุ๋ยหมักก็ได้ กรองเก็บไว้เรื่อยๆลุงต๋อมคิดว่าน่าจะได้ประมาณ10 ลิตรอยู่มั้งใช้ตัวนี้สัก2ถังนะครับถัง6ลิตรสัก2ถังมากรอง แต่ถ้าใครอยากจะยกเทก็ได้นะครับเอาแล้วแต่เพื่อนๆสะดวก ยกเทเลยก็ได้ ยกเทอีกรอบนะครับ ไวน์เนี่ยถ้าจะหมักให้ดีได้อุณหภูมิสัก อุณหภูมิห้องเย็นๆหน่อยนะครับสัก23 24 25อย่างเงี้ยเราน่าจะได้ไวน์ที่ดีให้ยีสต์เขาค่อยๆทำงาน แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนลุงต๋อมก็ควบคุมโดยเอาถังไวน์ที่หมักไปตั้งใน กระมังน้ำในถังน้ำอีกทีหนึ่ง ให้อุณหภูมิมันเย็นๆให้น้ำเขาช่วยหล่อเย็นนะครับให้ยีสต์ค่อยๆทำงาน ก็ได้มาประมาณนี้นะครับได้สองถังน้ำนี่แหละแต่ว่าไม่เต็มเนาะ ก็จะเก็บไว้ <laughs> บ่มไว้สัก1 ปีเดี๋ยวดูสีสันครับนี่ สีสันที่ได้แบบนี้นะครับ น้ำตาไวน์หรือขาไวน์นี่ยังไม่เกิดนะครับเนี่ย มันยังไม่เห็นเด่นชัดมีอยู่นะครับมีอยู่แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะในกล้องอาจจะไม่เห็น ก็ดูสีครับดูสีเขา สวยมาก นะครับสีแบบนี้เลย นะครับสีสวยเลย โอ้มีขาวายแล้วครับนะเจอขาวาย ลงแล้ว กลิ่น แปลกมากว่า ลูกหว้าแต่ว่ามันได้กลิ่นมันมีขิงมาด้วย โอ้ออกเผ็ดร้อน แปลกมากครับ เป็นเหมือน มีส่วนผสมของน้ำขิงจริงๆลุงต๋อมไม่ได้ใส่น้ำขิงไปเลยนะครับไม่มีอะไรเป็นขิงแต่ว่ามันได้แบบนั้นเลยสดชื่นนะครับ ไวน์ตัวนี้อาจจะลุงต๋อมไม่ได้ทำแบบ ยังไม่ได้บ่มเนาะจริงๆถ้าบ่มไมโอ๊กอีกก็จะมีกลิ่นที่หอมขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง โอ้อร่อยครับ <coughs> อร่อยครับ มีมึนแหละนะขาวไวน์สวยสวยเลย ก็คลิปนี้ทำไม่ได้ชวนให้ดื่มนะแต่ว่า ลุงต๋อมอยากจะเอาไอเดียการแปรรูปทางการเกษตรเนาะใครที่มีผลผลิตทางการเกษตรอยู่ที่บ้านแล้วมันเยอะ เราก็มาแปรรูปมาเพิ่ม มูลค่าของผลผลิตของเรานะครับสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์มาใครมีไอเดียดีๆสวยๆก็แนะนำลุงต๋อมมาด้วยนะครับจะได้ทำ นี่แหละไวน์ลูกหว้า อยู่ตามท้องไร่ท้องนาบ้านเรานะครับแล้วก็ผลไม้หลายๆอย่างบ้านเราทำไวน์ได้แล้วรสชาติดีมากไม่แพ้ต่างประเทศ เยี่ยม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 เดี๋ยวลุงต๋อมก็จะเก็บบ่มไว้นะให้มันใสๆสวยๆแล้วก็ช่วงจะดื่มจริงๆแล้วก็แช่ตู้เย็นหน่อยทำให้มันเย็นๆเจี๊ยบแล้วก็ดื่มเอาไว้ฉลอง <laughs> วันนี้ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจว่ายังชมลุงต๋อมอยู่ก็ดีใจแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ